สวัสดีค่ะมิกจิงค่ะสำหรับใครที่ยุ่งๆอยากจะได้สกินแคร์ที่ใช้ง่ายนะคะ แล้วก็จบในขั้นตอนเดียวเนี่ยห้ามพลาดคลิปในวันนี้มากๆค่ะ โดยไอเทมที่เราหยิบมาแนะนำในวันนี้เนี่ยก็จะได้แก่เจล all in one Whitening Moisture Gel จาก Chifure ค่ะสำหรับตัวนี้เป็นเจล all in one หก หน้าที่ในตัวเดียวเลยนะคะ คือเป็นได้ทั้งโทนเนอร์ เซรั่ม อิมัลชัน ครีม มาร์ก แล้วก็เมคอัพ base ค่ะ เหมาะกับคนที่ยุ่งๆต้องการสกินแคร์ให้จบในขั้นตอนเดียวมากๆค่ะ นอกจากนี้เขายังไม่มีน้ำหอมสีแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยค่ะ ส่วนตัวเราชอบตรงที่ส่วนผสมเขาเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะคะ แต่ว่าราคาเนี่ยย่อมเยาวมากๆค่ะ ซึ่งส่วนผสมที่เป็นจุดเด่นของตัวนี้เนี่ยก็คือตัวกรดทราเนซามิกนะคะ เป็นส่วนผสมที่ช่วยเรื่องของความกระจ่างใสค่ะ ช่วยป้องกันพวกฝ้ากระต่างๆได้นะคะ ก็จะเหมาะกับใครที่ต้องการสกินแคร์ที่ช่วยเรื่องของ whitening แต่ว่าแพ้พวกวิตามินซีอะไรเงี้ยก็สามารถมาดูตัวนี้ได้นะคะนอกจากนี้เขายังมีไฮยาลูรอนแล้วก็ทีฮาโลด้วยนะคะ ที่ช่วยเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วยค่ะ สับเนื้อจะเป็นแบบเจลนะคะ เกลี่ยง่ายสามารถใช้ทาเดี่ยวๆได้อย่างที่บอกค่ะ เพราะว่าค่อนข้างชุ่มชื้นดีทีเดียวค่ะ ส่วนตัวเราเป็นคนผิวผสมนะคะ ตอนกลางวันเราก็เลยจะใช้ปริมาณแค่นิดเดียวเท่านั้นค่ะ เพื่อไม่ให้หนักจนเกินไปนะคะ แต่ว่าตอนกลางคืนเราก็จะเพิ่มปริมาณให้เยอะขึ้นเพื่อให้ชุ่มชื้นเต็มที่ค่ะ จริงๆตัวนี้เนี่ยทาแค่นิดเดียวก็ชุ่มชื้นแล้วนะคะ แต่ว่าไม่หนักผิวนะคะ ถ้าเขาซึมเข้าสู่ผิวเรียบร้อยเนี่ยก็จะค่อนข้างสบายผิวทีเดียวค่ะใครปกติใช้สกินแคร์ตัวอื่นอยู่ด้วยก็สามารถใช้ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวมาร์กหรือว่าครีมได้เช่นกันนะคะ คือเป็น all in one ที่ปรับใช้ได้หลายวิธีมากๆค่ะ ส่วนตัวเราได้ลองใช้ตัวนี้เดี่ยวๆทั้งเช้าเย็นก่อนมารีวิวนะคะ ก็รู้สึกว่าความชุ่มชื้นเขาเนี่ยเพียงพอดีค่ะ แล้วก็ที่ชอบมากๆเลยก็คือเขาช่วยประหยัดเวลาตอนยุ่งๆได้ดีมากจริงๆค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนมีปัญหาผิวอย่างอื่นด้วยเนี่ยก็สามารถนำไปใช้ร่วมกับสกินแคร์ตัวอื่นได้อย่างที่บอกนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือกระปุกหนึ่งเนี่ยใช้ได้นานมากๆเลยค่ะ เพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยใช้ปริมาณแค่นิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ ก็ถ้าใครฟังแล้วเนี่ยรู้สึกสนใจหรือว่ามีสภาพผิวคล้ายๆกันเนี่ยก็ลองเช็คกันดูได้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ ตัวนี้สามารถหาซื้อได้ที่ Matsumoto Kiyoshi Tsuruha Donki MaxValu นะคะ หรือว่าถ้าเป็นทางออนไลน์ก็จะมี Shopee แล้วก็ Lazada ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่รายละเอียดไว้ให้ใน description box ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจลองเปิดอ่านกันดูได้ค่ะ แล้วก็เราเคยทำคลิปรีวิวผลิตภัณฑ์ของ Chifure ตัวอื่นๆไว้ด้วยนะคะ ถ้าสนใจลองแวะไปชมกันได้ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่กำลังมองหาสกินแคร์แบรนด์ญี่ปุ่นที่ใช้ดีราคาย่อมเยาอยู่นะคะ ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ไงฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ค่ะ ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย